มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันเช่นเคยนะครับ เป็นข่าวของทาง True นะครับ ที่ตอนนี้เขาเปิดแคมเปญใหม่ก็คือ True Gigatex Pro Life นะครับ อินเทอร์เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจอยากจะติดอินเทอร์เน็ตบ้าน หรือว่าอยากจะเปลี่ยนค่ายอะไรลองพิจารณาดูนะครับ โปรนี้นะครับเขาบอกว่าครบกว่าคุ้มกว่าแรงกว่าทุกกระแสในประเทศไทย จะช่วยเติมเต็มไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในบ้านให้คุณได้แบบโปรสุดในทุกเรื่องนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้ตลาดบรอดแบนด์ในประเทศไทย ที่พร้อมจะเปลี่ยนบ้านคุณให้เป็นบ้านอัจฉริยะนะครับ มีความโปรทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกัน โปรแรกคือ True Gigabit Pro Speed นะครับ โปรสุดในเรื่องความเร็วนะครับ มีโมเด็ม 6 เสาที่ดีที่สุด รับสัญญาณได้เร็วแรงเสถียรไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็มี Mesh Router Pro Wi-Fi 6 ตัวช่วยกระจายสัญญาณให้ครอบคลุมทั่วบ้านด้วย 2 คือ True Gigatex Flexi Pro นะครับ โปรสุดในทุกไลฟ์สไตล์ครับ บริการที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านให้ตรงตามไลฟ์สไตล์ได้ดั่งใจ 3 คือบริการ True Gigatex Pro Tech Pro นะครับ โปรสุดทุกเรื่องการให้บริการดูแลครบทุกด้านระดับโปร รวดเร็วทันใจ แก้ปัญหาฉับไวใน 24 ชั่วโมง 4 ครับ Pro Content โปรสุดทุกเรื่องคอนเทนต์กับกล่องทีวีอัจฉริยะ True ID TV ที่มาพร้อมกับคอนเทนต์และกีฬาดังระดับโลกนะครับ แล้วก็ 5 คือ Pro Home Tech นะครับ โปรสุดทุกเรื่องบ้านอัจฉริยะ เปลี่ยนบ้านคุณให้ล้ำกว่าโปรกว่าด้วย Internet of Things Smart Home จาก True Living Tech นะครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนบ้านคุณให้เป็นบ้านอัจฉริยะได้ง่ายๆครับ
ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ